อยากให้ทั้งสองท่านได้เล่าที่มาที่ไปของการเกิดขึ้นของไลน์อันนี้หน่อยค่ะว่าเกิดขึ้นได้ยังไงค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับเรียนกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับว่าเป็นความโชคดีของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่ไปเจออาจารย์อธิพันธ์ซึ่งท่านเป็นนักวิจัยของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาท่านทำวิจัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
ซึ่ง งานวิจัยของท่านก็ดูแลพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาทางสังคมด้านต่างๆนะครับผมเห็นงานวิจัยท่านแล้วก็เลยชวนท่านว่าทำยังไงเราจะดูแลพี่น้องได้ทั้งทั่วประเทศทั้งเจ็ดสิบหกจังหวัดรวมทั้งกทมด้วยนะครับเลยเกิดโครงการนี้เกิดขึ้นมานะครับโครงการนี้เบื้องต้นใช้คำว่าพมพร้อมช่วยเฉพาะจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อพอคุยกันเสร็จนะครับก็อาจารย์ก็ยินดีที่จะมาช่วยภาพรวมของกระทรวงก็เลยตั้งคณะทำงานขึ้นมาคุยกันว่าเราจะเริ่มโครงการกันอย่างไรต่อยังไงอะไรยังไงนะครับจนตกผลึกเราก็ไปคุยกับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะครับเพราะว่าการจะระงับเหตุต่างๆหัวใจสำคัญคือตำรวจนะครับที่จะมาช่วย
อืม ค่ะ
เบื้องต้นให้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการลงพื้นที่ไปดูแลพี่น้องประชาชนในการระงับเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ ท่านผบตรนะครับท่านก็ให้ความร่วมมือและก็ให้การสนับสนุนโครงการเป็นอย่างดียิ่งนะครับเรามีการประชุมกัน สองสาม เที่ยวนะครับแล้วก็ที่สำคัญเมื่อวันที่สิบเจ็ดวันที่ขอโทษครับวันที่สิบสี่มีนาสองพันห้าร้อย หกสิบหกที่ผ่านมานะครับเราได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันสี่หน่วยงานด้วยกันก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะครับแล้วก็ กระทรวงดิจิทัลนะครับก็ ที่ทำเนียบรัฐบาลโดยมีท่านนายกมาเป็นประธานท่านประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานให้นะครับแล้วก็เมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมานะครับท่านประยุทธ์มาเปิดโครงการอย่างเป็นทางการที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับโครงการนี้ก็เริ่ม
ค่ะ
อย่างจริงจังตั้งแต่หนึ่งเมษายนเปิดใช้ทดลองใช้หนึ่งเมษายนเปิดเป็นทางการเมื่อห้าเมษายนที่ผ่านมาครับ
ค่ะแต่ก็ถือว่าได้นำร่องใช้แล้วในพื้นที่ของพิษณุโลกนะคะอาจารย์อาจารย์คะอาจารย์เนี่ยเป็นนักวิจัยของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาซึ่งถ้าดูจากชื่อของกองทุนเนี่ยก็คือเน้นไปที่เรื่องเรื่องการศึกษาแต่ทำไมอาจารย์ถึงเป็นผู้ริเริ่มที่ทำงานงานวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้คะมันมันมีต้นตอของปัญหาคืออะไรคะ
ครับคือคือเป้าหมายหนึ่งของกองทุนเสมอภาคทางการศึกษาคือการช่วยเหลือเด็กนอกระบบนะครับให้เข้าสู่ระบบการศึกษานะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับรวมทั้งเด็กที่ถูกตกหล่นนะครับเด็กด้อยโอกาสในกลุ่มต่างๆนะครับ ระบบนี้เป็นเหมือนประตูทางเข้าหนึ่งนะครับให้เด็กกลุ่มต่างๆเหล่านั้นนะครับได้เข้าสู่การช่วยเหลือนะครับของทีมสหวิชาชีพที่อยู่ด้านหลังระบบนี้นะครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยเนาะว่าเด็กหนึ่งคนเนี่ยนะครับต้องมีครอบครัวแวดล้อมอยู่เราไม่สามารถแยกเด็กออกจากครอบครัวได้เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือ ผู้ใหญ่หนึ่งคนหรือว่าเด็กหนึ่งคนเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เขาแค่คนเดียวมันอาจจะหมายถึงคนทั้งครอบครัวของเขานะครับซึ่งทางกระทรวงพมเองหรือว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ตามเนี่ยก็ มองเห็นสิ่งนี้ร่วมกันนะครับที่การช่วยเหลือต่างๆนี้ร่วมกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ก็เลยเริ่มต้นอาจารย์เริ่มต้นที่นำร่องที่พิษณุโลกก่อน
ถูกต้องครับ
แล้วก็ท่านท่านรองก็ไปเจอก็เลยมีความร่วมมือกัน ซึ่งเท่ากับว่ามีการเปิดตัวแล้วก็ใช้งานทั้งประเทศแล้วในขณะนี้เนี่ยนะคะ